เอาเราเป็น ตอนนี้ก็คือ กำลังเดินไปร้านทำเล็บนะคะทุกคน นัด คิวทำเล็บไว้ 11 โมง เสร็จแล้วค่ะทุกคน เห็นไหม เดี๋ยวไปซื้อโกโก้ต่อ มาค่ะทุกคนกินข้าว อันนี้คือให้ทายตั้งแต่ เมื่อวานอีกแล้ว วันนี้เราจะแบบว่า อุ่นแกงจืดกินนะคะ เพราะว่าไม่ค่อย หิวข้าวเท่าไหร่ มีโกโก้แล้วเนาะ เพิ่งกลับจากบ้านย่าเมื่อวานค่ะทุกคนคือแบบ น้องสิวทักทายขึ้นมาเซฮัลโหลเลย ร้อน มองข้ามสิวเม็ดนี้ไปนะคะทุกคน ไอเทมอีกหนึ่งอย่างที่แบบว่าพะเยา ห้ามขาดเลยก็คือแมส เพราะว่าตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก แล้วก็ เสื้อกัน UV นะคะทุกคน เดี๋ยวว่าแบบกลับบ้านไปจะไปซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่ง โห เงียบเหงามากทุกคน เพราะว่าแบบ เขาปิดเทอมกันหมดแล้ว ก็คือที่แบบว่าปิดเทอมแล้วเรายังอยู่ที่มอใช่ไหมคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าได้ยินไหม เพราะว่า ปีสี่อ่ะเขาจะมีโครงงานให้ทำแล้วคือเราสามารถอยู่ทำได้เลยนะคะทุกคนเพราะว่ามันอาจจะไม่ ช่วงเปิดเทอมมันอาจจะไม่ทัน เพราะว่ามีเวลาแค่3 เดือนเนาะ เราก็เลย เหนื่อย อยู่ทำกับเพื่อนต่อเลยนะคะทุกคนเดือนหนึ่ง ก็เลยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นว่า ต้องขึ้นหมอ <sighs> คือเพื่อนบางคนก็ มาทำเหมือนกันก็มี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันบนหมอ ฝุ่นทั้งนั้นเลย ร้อน ถึงคณะแล้ว โอ้แมส ใช่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเล่มเดียวกัน ซื้อใหม่ไหม หมด
หาเหยื่อก่อน
เหยื่ออะไรคะ
ขอลองอันนี้ให้พี่ก่อน
เอ้ยมึงเอาให้ไอ้ให้พี่เบส
แล้วก็ทำประเมินความพึงพอใจ หาเหยื่อก่อน
ประเมินที่ไหนคะคุณเบส
เดี๋ยวประเมินออนไลน์ให้สแกน
คืออะไรคะ
เป็นทำไลท์ค่ะพอดีว่าทำส่งทุนเนรมิตแบบเสกเนรมิตน้องขึ้นมา
โอ้ยระวัง
มากหอมมาก
หอมมาก มันจะหอมมาก
เบาๆ
เฮ้ยกลิ่นเหมือนแป้งเลยอ่ะ
อันนี้ถ้าสั่งแบบ นี้แพง
อันนี้คือ
ไม่แพงมาก ต่างจากสติกเกอร์ไม่เยอะอะแต่ว่าเขาจะมีขั้นต่ำแค่นั้นเอง
สามสอง
ทำราคาไม่ได้อะ
ทำสามร้อยอัน
พี่เบสทำขายเหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเราเป็นอารีให้เขา
ไม่ไม่ไม่อันนี้คือขอทุน
อ๋อ
แล้วแบบเขาเร่งทุนมา
ว่าค่ะพี่เบส
อืมหอมมากเลยค่ะ
แค่อยากให้เราลองไปรีวิวที่เป็นแบบ nano emulsion ที่ดีที่สุดหรือว่า nano emul gel ที่เป็นเพราะว่าตอนที่เรายกตัวอย่างมาในสัมมนาเรายกมาแค่สี่ห้า paper ป่ะที่เป็น formulation อะ ใช่ไหมที่ในโทวิวนะเลยแต่ว่า สมมติว่าเราอิงถ้าเขาเรียกว่าอะไรการทำงานวิจัยมันมีสอง way ที่แบบชัดเจนนะ way แรกคือทำวิจัยเพื่อตีพิมพ์กับทำวิจัยเพื่อออกเป็น product วัตถุประสงค์มันจะไม่เหมือน
เราว่าไม่ทัน เต็มแล้วเหรอ
น่าจะเต็มแล้วแหละ โอ้โห
นะ คือวันนี้ตื่นเช้ามาแบบฝนตกหนักมาก แล้วตอนนี้ก็คือตาแบบ บวมเป่งเลย เพราะว่าเพิ่งตื่น วันนี้ก็คือบิวมีขึ้นไปทำแลบนะคะทุกคนตั้งแต่ 10 โมง ตอนนี้ก็คือเป็นเวลา 9 โมงแล้ว แล้วก็ ฝนตก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ทำถึงประมาณแบบกี่โมงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือช่วงนี้ก็ต้องเข้าแลบทุกวัน เลย ตอนนี้ก็คือยืนรอเพื่อนอยู่นะคะ แล้วก็ มีน้ำมะเขือเทศด้วย เพราะว่าหิวมาก แต่ว่าในห้องไม่มีอะไรกิน มีแค่น้ำผลไม้นี่แหละ
อุ้ยจะลงเลย ละเอียดพอไหม ประมาณนี้
ไม่เสีย
หลักวิทยาศาสตร์อะไรไม่มีทั้งนั้นตอนเนี้ย จะถ่ายคลิปในถ่ายคลิปเขารู้ ตี้
เก็บเอาไว้ดีกว่า จือเอาทิชชู่ให้ด้วย
กลับแล้วมั้ง
ยัง
เด็ดขาดอะ
กลับแล้วหรือเปล่าที่ว่ารถคอนั่นน่ะ